อันนี้นะครับผมก็ต้องดูทางเจ้าหน้าที่นะครับว่าถ้าเขา ผลักดันหรือว่าจะ เห็นสมควรนะครับกับสนามแห่งนี้นะครับในการที่ว่าให้ใช้เด็กวัยรุ่นนะครับหรือว่าเด็กที่ไปจัดแข่งหรือว่าไปเล่นกันในตามที่สาธารณะนะครับจะมาจัดอยู่ในสนามที่ปลอดภัยแห่งนี้นะครับผมเองตัวผมเองผมก็ยินดีนะครับยินดีที่จะช่วยเหลือนะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับ ทางสังคมนะครับในการที่จะจัดระเบียบในเรื่องของรถไปแข่งกันเนี่ยนะครับ ถ้ามาวิ่งกันอยู่ในสนามนี้นะครับมันก็เหมือนกับว่าเราก็ให้ความปลอดภัยนะครับกับเด็กๆแล้วก็ปลอดภัยกับทุกฝ่ายนะครับเพราะว่าสนามแห่งนี้นะไม่ไม่มีรถวิ่งสวนไปสวนมานะครับแล้วเราก็มีคณะกรรมการนะครับที่ดูแลนะครับในความ ปลอดภัยให้กับ เด็กๆแล้วก็มีกฎระเบียบนะของสนามนะครับที่ดีนะครับก็คิดว่าถ้าถ้าตรงนี้นะครับถ้าเจ้าหน้าที่เลือกตรงนี้เป็นที่ ให้เด็กมาแข่งขันหรือว่ามาเล่นกันนะครับในการที่ว่าปลดปล่อยอะไรตรงนี้นะครับผมคิดว่าตรงนี้ก็ ตัวผมเองก็ ยินดีนะครับแล้วก็จะสนับสนุนของหน่วยราชการทุกๆหน่วยนะครับ
ผมพูดกับลูก